พี่น้องคะ สวัสดีพี่น้องที่รักทุกทุกท่านนะคะ จิ๋วแจ๋วเกษตรตัวน้อย มื้อนี้พาพี่น้องของเฮามาเบิ่งผลงานการปลูกข้าวโพดในกระถางค่ะพี่น้องคะ กำลังจะออกดอกแล้ว สำหรับผู้ที่มีพื้นที่น้อยนะคะ การปลูกข้าวโพดข้าวเหนียวสำหรับผู้ที่มีพื้นที่น้อย สามารถปลูกได้ในล้อรถแบบนี้ค่ะพี่น้องคะ ลงทุนแค่ 20 บาท เพราะว่าเมล็ดพันธุ์ข้าวโพดของเฮาเนี่ย ราคาอยู่ที่ซองละ 20 บาท สามารถปลูกได้หลายเติบอยู่ค่ะพี่น้อง ตัวนี้ 20 บาทเนี่ย ปลูกบ่เบิดเด้ ปลูกบ่เบิดเฮาก็เก็บไว้ถ้าปลูกในช่วงต่อไปนะคะ การดูแลรักษาไม่ยากอย่างที่คิดค่ะพี่น้อง ปลูกง่ายๆ สำหรับพื้นที่น้อยอยู่ข้างบ้านของเฮา 2 เดือนก็ได้กินแล้วนะคะ นี่คือเคล็ดลับของเฮา วิธีการปลูก กระถางหนึ่งนี่ให้ปลูกไว้ประมาณ 3 ถึง 4 ต้น บ่ให้ต้นชิดกันนะพี่น้อง เหง้าของเพิ่นนี่จะอยู่ห่างๆ กันแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดใส่ในหลุมเดียวกัน มันจะทำให้ต้นข้าวโพดแย่งธาตุสารอาหารกัน เฮาก็ต้องใส่เมล็ดละหนึ่งหลุม พี่น้องคะนี่ หนึ่งหลุม หนึ่งหลุม หลุมละหนึ่งเมล็ด ง่ายๆ เนาะ บ่มีสารเคมี บ่ได้ฉีดสารกำจัดวัชพืชนะพี่น้อง เฮ็ดง่ายๆ เลยสำหรับการปลูกข้าวโพดของเฮา เคล็ดลับนี่ดีมากๆ เลย สามารถเป็นฝักอยู่สองฝักด้วยกันนะคะ นี่ค่ะ เฮาจะบ่หักออกนะ เฮาจะเก็บไว้ทั้งสองฝักเลย เพราะว่าเขาอุดมสมบูรณ์ คือฝักเนี่ย มันจะยาวนะพี่น้องนี่ ยาวเลย เขาจะอุดมสมบูรณ์ เขาจะติดฝักได้ดีมากๆ เลย ข้าวโพดข้าวเหนียวสองฝัก ปลูกในกระถางก็สามารถได้รับผลผลิตเช่นเดียวกัน หนอนก็บ่ได้ฉีดเด้พี่น้องตัวนี้ เพราะว่ามันอยู่ใกล้บ้านของเฮา มันอยู่ในข้างบ้าน เฮาก็คอยเก็บหนอนเอา และปกติแล้วถ้าปลูกน้อยๆ แบบนี้หนอนบ่มีเลย หนอนจะชอบอยู่ในป่าใหญ่ แต่ตัวนี้บ่มีหนอนค่ะพี่น้องคะ แต่ข้าวโพดของเฮาเนี่ยบ่สามารถจะปลูกในโล่งๆ คือหมายถึงว่าปลูกแค่สามสี่ต้นนี่ก็บ่ได้อีก เพราะว่าเมล็ดเพิ่นก็จะบ่ติดดี เฮาก็ต้องปลูกสักประมาณ 20 ต้น 30 ต้นแบบนี้ขึ้นไปนะคะ เพราะว่าเกสรของเขาก็จะได้หล่นปลิวมาถูกฝักโน่นถูกฝักนี่ แต่ว่าถ้าเกิดปลูกห่างๆ กัน เขาจะบ่ถึงกัน มันจะทำให้ข้าวโพดของเฮาบ่เต็ม ก็มีส่วนคือกันค่ะพี่น้อง นี่ก็คือแบบนี้ ให้เฮาปลูกแบบนี้ค่ะพี่น้อง ให้เพิ่นมีหมู่นะคะ ให้มีหมู่ ให้มีเพื่อน หลายๆ ต้นนำกัน เวลาลมพัดมา มันก็จั่งค่อยพัดเอาเกสรของเฮาไปถูกฝักตัวอื่นนำ อันนี้ก็คือช่วยได้ค่ะพี่น้อง ถ้าเกิดปลูกไว้อยู่ต้นเดียวสองต้นเนี่ย เกสรก็หล่นบ่ทั่วถึงนะคะ นี่คือการปลูกข้าวโพดในกระถางของเฮาค่ะพี่น้อง ผู้ใดที่มีพื้นที่หน่อย แต่ว่าขอให้เพียงแดดส่องนะ ให้แดดส่องนำค่ะพี่น้อง เพราะว่าข้าวโพดเพิ่นจะมักแดดอยู่นะคะ ใส่ปุ๋ย วิธีใส่ปุ๋ยเฮาใส่แต่ยูเรีย ช่วงแรกๆ ใส่ยูเรียอย่างเดียว ใส่จนจบเลยก็ได้ค่ะพี่น้อง เพราะว่าเฮาซื้อยูเรียมาแค่ 1 กิโลนี่ สามารถใส่ได้ตลอดอายุของเพิ่นเลย ปลูกเองบ่จำเป็นต้องไปหาปุ๋ยโน่นปุ๋ยนี่มาใส่นะคะ ขนาดตัวนี้นี่ สามต้นนี่ สามต้นนี่ใส่แต่ปุ๋ยยูเรีย ตั้งแต่ค่าเพิ่นเกิดขึ้นมานี่ใส่แค่สองครั้งเท่านั้นนะคะ รู้สึกว่าฝักเพิ่นจะใหญ่มากเลยค่ะพี่น้องคะ ตัวนี้เป็นพันธุ์ของศรแดงนะคะ ข้าวโพดศรแดงพันธุ์สวีทไวโอเลต 1 ซองละ 20 บาทค่ะพี่น้องคะนี่ เดี๋ยวรอรับชมผลงานของเฮาว่าจะเป็นแบบใด โอเคค่ะพี่น้องคะ คลิปนี้ขอลาพี่ลาน้องไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ